พ่อใหญ่สอดมาทาง
เห็นบ่อยู่ซื้อซิตี้ซื้ออันกากบาทอยู่นั่นเห็นบ่
ไฟไหม้นะพี่น้องเมื่อกี้นี่เห็นไหมนี่ กลายว่าตัดระบบไฟเลยดิ ไฟลุกเลยดิเมื่อกี้นี่ แต่แน่ลุกบ่แห้ง
เห็นบ่มันเห็นนี่บ่
ท่านได้เห็นพ่อใหญ่
สวัสดีครับอยู่กับช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้อง
พ่อใหญ่ลองไปเบิ่ง
บ่ครับมันต้องหลุดพุดมาเลยเดี๋ยวมันขาดหรอไหม
ดึงมันดึงมาเลยไหมบางหันด้วยแล้วงัดแต่มันดึงออกมาไล่มาเลยไหมบางหัน แต่ว่าสายปลายสายไปใส่สันเดี ไม่ได้เข่าเกียงบ่ลูกพี่
เขา
ฮะ
นี่ไหมอุ้ยมันอยู่นี่ไหมเห็นบ่อยู่เทิงซิตี้นี่ไหมมันไกลอยู่นี่ไหมมันไปเขาหูใดสิ
เขาต้องยืนเบิ่งอยู่ทางไหนครับ
ยืนซ่องหันละ
มันคนละเส้นกับเส้นบางหนึ่งเด่นเส้นมันดึงบ่ไปไหม
ใส่
มันบ่
เบื้องหมองมันมีไฟลุกลวกว่ามีจะงัดด้วยเสียได้บางหัน ฮะ มันจะซื้อเซฟตี้ไปอุ้ย
อยู่ซื้อตัวซิตี้มันนี่ตัวก้อนหัวนี่ไหมกายอยู่นี่ อุ้ยเห็นบ่นี่ไหม นี่ไหมกายอยู่นี่มองมันขาด
นี่มองซอกนี่มองซอกมันเลย
มองมันช็อต นี่ไหมเห็นบ่มันไปเขาซื้อเลย หรือมันไปเนียนไปน้ำข้านก่อนสิ
มันสิบ่ไปนำขั้นบ่ครับมันบ่มีขวดเลยเนาะครับ
เนี่ย
มันมีช่องหูสอดซื้อนี่บ่ ข้างในมีบ่ บ่มีเห็นบ่
เดี๋ยวบ่เห็นไหมครับ
บ่เห็นมันบ่มีป้องไหมลูกพี่
บ่มีปองแสดงมันกลายไปข้านนี้
กล้าไปใส่ เออนี่เด้นี่ไหมนี่ไหมนี่ไหมเงามันไหม
นี่
แม่เงาดำดำดำนี่ไหมลูกพี่
นี่ขั้น
นี่ไหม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 นี่เส้นนี่ มีดำดำนี่ไงนี่มันจะมีปอกหุ่มอยู่นี่
เดี๋ยวเด้อ เสร็จละ นี่ไหมมันสายไฟบ่นี่อยู่ใต้นี่
แมนแมนนี่ล่ะปอกหุ่มแมน
นะ นี่ละมันเสียมันขาดออก ที่มันถือกัน
แต่ว่าปลายนี่ใส่สันเด้
ปลายมันขาดอยู่ซื้อสิบที่ เห็นบ่ เห็นไป
มันคนละอันเด้ลูกพี่
ฮะ
มันคนละอันเด้
อันนี้นะครับ อันที่เคลียร์นี่นะครับ
นี่อันนี้ละ เห็นปะเว้ยมือจกได้วะ
เออแมนแมนแต่ว่ามือจกบ่ล้มดอก
เห็นสนไป
เห็นสนแล้วครับอยู่ปลายเสียมแล้วพี่
มันขาดอยู่นี่ละมันกายอยู่นี่แม่มันลุกอยู่นี่ ว่าสิว่า
มันแหย่มาทางนี้บ่อุ้ย
มันไปใจเสียนี่เห็นไป
เอาเห็นปะ มีสองหลอดไปหุ่นปะ
บ่มีครับมันไปนำขั้น
ว้าย ใส่
อันนี้ไปสุด
บ่มันต้องรอดถอไปพุ่นเด้
ว้ายสายบักไงหนึงแหม่ซ้ำสายไฮดรอลิกนี่มันจังได้สิมันนั่นไปได้
สายบางนึงแม่นบ่
ครับ
มันคนละตัวบ่ลูกพี่
บ่สายบางนึงล่ะมันมาไกลช่องมัน
นี่แม่คงไปที่อยู่ช่วง
แม่น
ว่านี่
มันลุกอยู่มองนี่มันไกลอยู่มองเหล็กนี่ เนี่ย เดี๋ยวจกเอาเสมันหอน สายมัน
มือเด้เขาใช้ปั่นเด้เขากองไฟ
นี่สายดำไกลมันนี่เดี๋ยวอุ้ยแม่นบ่ เดี๋ยวเอาของก่อน
เดี๋ยวไปงัดให้พี่ก็ได้
เดี๋ยวได้ยินแล้ว นี่สายมัน
ใช่
นี่แม่นบ่เว้ยถือบ่
บ่แม่นคนละสายลูกพี่
แม่นสายนี่สาย
คนละสาย
คนละสาย
มันต้องสอดไปพุ่นไหมมันต้องสอดเข้าไปหาเก๋งพุ่นไหม
เดี๋ยวล่ะสายมันก็อยู่ซื่อนี่
ไปมึงอยู่ใต้ท้องบ่เห็นติ
มันกายอยู่นี่แหม
จังนั้นก็มื่นตกรถ แต่มื่นแท้
เดี๋ยวบ่เห็นซะเนี่ย สายนี่มันออกมาจากหี
แต่ว่าหม่องเจ้าเคลียร์เห็นอยู่ปลายสายแต่ว่าบ่รู้มันเข้าไปไสนี่
นี่มันขาดอยู่นี่ปลายนี่ เห็นบ่นี่ นี่อยู่ซื่อนี่
อุ้ยแม่ลูกพี่อันนี้อุ้ยอุ้ยนั่นแม่ของหัวมันไหมนั่นแม่ดำๆแม่นั่นแม่
เห็นบ่
คนละอันนะครับ
บ่มันสอดออกมานี่แม่มันเสียบออกมานี่นี่เฮ้ยอันนั้นแม่อันดำๆคูรูน
ในช่องนี่มีบ่นี่
แต่ตัวนี้นี่มีช่องผ่านอยู่เนี่ยครับ
เออมันต้องไปเขาซื้อพุ่นหู้เดียวกัน นี่สายมันอยู่นี่แม่อุ้ยพอเห็นอยู่ดีนี่
ครับ ครับอยู่หม่องง้อนี่
ใส่เสียมให้นี่ นี่ล่ะใส่นี่ล่ะ
เคลียร์ไหมดู
นี่เดี๋ยวมันมาเข่าซองนี่มั้ย นี่ไหมสายมันเห็นบ่
แม่นครับปลายดินอยู่เนี่ย
เห็นบ่
ครับ
เห็นไป
เห็นครับ
เห็นปลายไป
เห็นอยู่ครับ แต่มันอยู่ในเหลือบพุ่นล่ะ ครับ
มันเข้าหัวเก่งเลยลูกพี่
นี่เห็นบ่
เห็นครับ ตรงมาเคลียร์อยู่เทิงเหลือบนี่
บ่มันไปทางขางนี่แหล้วมันมีแนวกิบล็อกไว้ซื่อ
ตัวนี้เลยลูกพี่
ๆฮะ
ตัวมันออกมา มันออกมาจากใจนี่ ตัวนี้ ตัวปลาย
นี่ละเส้นนี่ละนี่ เห็นบ่เว้ย
แม่นครับ
มันเป็นกิบล็อกซื่อๆนี่ข้างกิบล็อกซื่อก็รุดแล้วนี่
ครับ ตัว
ไป
ถอยมาไกลเราไปถอยมาเรามันสิออกยาก
ฮะ
มันถอยมาไกลแล้วมันสิออกยาก
ออกยากเลย ออกไป
ดึงมาพี่แล้วบ่ม่วนดึง
มันเฮียลงล่างแล้วบ่ครับ
เฮียลงแล้วบ่
ครับ
เออนั่นล่ะมันเป็นกิบล็อกกอดไว้ซื่อ
ใส่
เห็นไปบ่นี่
ใส่
นี่ละ
ใส่เงามันเฮ้ย
นี่ละเงามัน
มันเฮียหากากบาทแล้วบ่ครับ
เออตกลงแล้วนี่เห็นบ่
ใส่
เนี่ย
บ่แม่น
แม่นนี่
เออแม่นแม่นแม่น
แม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
มันต้องแม่นเส้นนี่ล่ะ
เออนั่นละเคลียร์มาทางพี่เออแม่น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 แล้วนี่แม่นเคลียร์มาด้วยเคลียร์มา
เห็นน้ำกากบาทแล้วครับ
เคลียร์มา
มันอยู่ข้างกากบาท
สู้มาสู้มาสู้มาอีกเอาสู้
ว่าสิดึงออกข้างใต้ท้อง
ดึงมาได้พี่มาดึงพี่
ฮะ
จะไปดึงทั้งคุณเตี๋ย
ดึงทั้งค่อยนี่ ฮะ ไม่เห็นสิ ได้ล่ะ
ลองดึงมาดูลองดึงมาเออนั่นละนั่นละดึงไปเลยนั่นละแม่นแล้วแม่นแม่นดึงไปเลย ดึงเลย โอเค เดี๋ยวนำไปเบื้องหลักฐานบัดนี้เฮา นี่ใหม่เด้
สายมันห่อนกินเหล็กติดกันมันพอด มันบ่ไกลตาดีเห็นมันกำลัง
เออกำลังลุกลุกแวบ
ดีมันมาล่ามไปใหม่เบิดขั้นพุ่น
ๆไว้กันมันติดน้ำมันเบิ่งแน่หัวหน้าเอ้ย
บ่แล้วครัวมาแวดพุ่นแล้วเป็นท้องแดงมาเบิดเลยแหละ
บ่แล้วก็ใหม่แล้วมันติดน้ำมันนั่นน้ำมันหงเนี่ยเดี๋ยวจะได้ตัก
คือสายนี่เดี๋ยวนี้ผมคิดว่า หาเตรียมมาอุ้ย พันเบอร์ซื้อเส้นนี่แล้วก็พันเบอร์ซื้อเส้นทั้งนั้น
ตัวนี้ไฟบ่เข้า
แล้วก็ติดเคียงร่องเบิ่งอาจตัวนี้อาจสิตัดไฟถิ่มแล้วมันสิมีไฟเส้นไหนเส้นหนึ่งเส้นเดียวมาผ่านซื่อๆฮะ
พุ่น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 ไหม ตัวปลายพุ่นไหมจะมีไฟพุ่นไหม
เอามันมาจำอยู่ผีอีกเดียวต้องเสียนออกจากพีมาอีกเดียว มันวนเดียวครับ
เอาพอนี้มีเต็บดำป่ะครับ บ่มี
นี่
อยู่เทิงกระบะมีครับ
ของเรามีอยู่มีแต่ติบละลายดิ
ไม่แยกกันออกซื่อๆนี่แม่
อยู่เทิงกระบะมีป่ะครับ
บ่มีเดี๋ยวตัวบอกแม่ซื้อมาดูซื้อเทปลำดีๆมาหลายๆ
นี่ก็ว่าขาดดิ
กรรไกรตัดอันนั้น
เสียมซับไปเลยดิ <laughs> ไม่ใช่กันไก่ตัดไปซ่องยังหันหน้ารถไม่แนวหนีบอยู่หันน่ะ
เอาอันเขาเอาเราแต่เราไม่เราตัดสายน้ำมันครับระวังมันเลยดิ
กันไก่ตี
ไกรสมมันอยู่ข้าง
มีที่โตก็ได้ตัว
จับโกกเลยสิ
มีโตซับเลย ต้องตัดสายไฟ ไม่แต่เมียนนะพี่น้องสายสองสายนี่แหละสายมิน
อยู่ในนั้นมีบ่กล้า
บ่มีหรอก
ตัวเหลืองเนี่ย
ในอันนั้น
มีดขี้มเลยมันก็นะคือที่นี่บ่ขาดเดี๋ยวนี้เข้าบ่เข้าปานนั้นติ
มันมี
บ่คมติ คุณปูไฟลุกเด้อเมื่อกี้คุณปูทำงานหนักจนไฟลุก นั่นละ
นั่นมีอยู่
คนพิการแยกกันอยู่
เออลืมข้าวเราก็ได้
เป็นหยัง
ซาลิงขวม
อุบัติเหตุรักอุบัติเหตุรัก ความรัก เป็นพิษ
ตัดที่บ่ได้บ่อุ้ยแม่นตัดที่บ่ได้
ข้างใน
ไอ้นี่มันพันอยู่ย้อนบ่นั่น
ก็ได้ปิดกุญแจไปบ่ครับ
เฮ้ยเราถอดป้านแล้ว
ครับดังแต๊ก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 
เราถอดขัวแล้ว
ครับมันก็ดังแตกๆนะครับ
เราถอดขัวแบตแล้ว เฮ้ยแตกๆเปิ้นเสียงอันนี้บ่มันลง ปิดบ่ปิดก็บ่มีผลดอกเพราะเราถอดขัวแล้วเราถอดทั้งสองขัวพุ่น
แล้วย่านเนาะ
บ่อยากได้ไฟลุกเนาะ
ผู้ท่วงกับท่วงเยินๆติเจ้าบ่เห็นติ
พูดเขานั่งอยู่พุ่น กำลังสิลงคลิปว่าหั่น มาเบิ่งอันนี้มาเบิ่งอันนี้ว่าซั่นเขาว่าเบิ่ง
โอ้แล้วบ่ได้ถ่าย
บ่ถ่ายท่านอยู่ถ่ายท่านแล้วมันได้พุ่นกำลังลงหมอดนี่
บ่
มันก็ลุกบ่แห้งลุกเพราะแบบซ้ำเขากำลังดังไฟนี่ล่ะ
เรายังไงหมด เอาขี้ดินย่นใส่ได้เลย
เดี๋ยวหอบขี้ดินใส่เดี๋ยวใส่น่ะ หอบขี้ดินใส่มันหมอดเนี่ยแล้วเอาน้ำไปหดเนาะ
น้ำมันนั่นเพิ่นแฮงหัวออกหลายเพิ่น
แม่นคันซ่าเราบ่อันคันซ่าเราบ่เห็นก่อนก็สิมันอันผู้เดียวลุกวาบๆขึ้นข้างพุ่นแล้วเนาะ ถ้าเราเห็นก่อนเราแนมมามันยังมีแม่ไฟเลี้ยวก็บ่ได้เปิดแล้วว่า <laughs> มาเบิ่งเราเห็นอยู่ในกระจกเห็นแต่ไฟมีแมบมีแมบแล้วว่ามีแมบมีแมบขึ้น
ผู้ท่วงการยองมากติ
ผู้เรื่องก็ลงจากรถมาเบิ่งอันนี้มาเบิ่งอันนี้มันควักเขาอยู่พุ่นเนาะ <laughs> ยังอีกก็สิว่าเนาะอีแรกว่าเราถ่วงว่างูขึ้นรถบ่วะ พันไปสายเมียนใหญ่พันดีๆสายใหญ่นะสายเมียนใหญ่สองสายนะ เออนั่นแหละพันดีไป กาวายูบ่ เดี๋ยวมันหลุดออกมาเดี๋ยวโดนไปมันหลุดออกมาเดี๋ยว ไปแตะที่กับโค้ง น้ำมันล้วนๆเด้อตรงนั้นนะ จักน้ำมันไฮดรอลิกจักน้ำมันหยังเนี่ยแต่เสือเพื่องย่างดีพุ่นละ ไปทีมสนารถไปจำผู้ดันบัดนี้ผู้ละก่อ
เอาจะก่อนนึงเลย
นั่นละ เรียบร้อย มาทด
ใส่พันสายไฟใส่
มาลูกพี่มาทดลองดูบันลูกพี่ใช่ล่ะ
ใส่มาสร้างพันสายไฟใส่หน้าบุตรนะ
มันปิกเนาะ
โอ้ยมีจ้อย
นี่หยัง
ฝน
เฮ้ยสิมาอยู่
มันบ่มีมันบ่ตกเลยมื้อ
หัวเฮาดีใจ
กะไข่ก็มันแดดอยู่คันนี้นี่กะไดมันร่มๆมันกะไข่ก็มันแดดอยู่ดอก สายไฟเป็นเหตุสังเกตได้เด้อโอ้ยเก็บไฟใหม่รถ มันก็โดนแหละเนาะแม่นบ่ซั่นมันก็เปื่อยใส่กันจุดว่าอันนี้ นี่สาเหตุ อันตรายเด้อรถเก่าเด้อ ระวังดีๆเด้ออุ้ยรถตัวกระได
ทำไมที่วางสาย
แล้วมันจักสายจักสายใดเป็นสายใดเนาะ
ไม่ช็อตนี่ใหม่ก็นี่
แม่นจักสายใดเป็นสายใดแม่นแท้ซุ่มมักเครื่องเสียงน่ะระวังดีๆเครื่องเสียงน่ะ
ยกลงแล้ว
อันตรายเด้อกับเครื่องเสียงนี่ บัดนี้แฮงบ่เห็นได้บัดอยู่รถหกล้อบ่คือรถแมคโครเด้นั่งตรงบงอยู่ทางหน้ารถมันไฟไหม้อยู่ใต้ท้อง
สายไฟลงหมด
นะ
หน้ารถใหม่เรียนมาเลย สายไฟขาดแล้ว
แล่นขวดดูดเอาไปนำทางเลย
เอาไว้ค่านั่นสิ
ไป
ต้องให้เรา
เดี๋ยวเรามาเมียนเอา มีจบเพียงนี้ก่อนนะพี่น้องเด้อให้ลูกเฒ่าแก่มาจัดการเอง
โอ้มันหนุ่มใส่กัน
มันน่ะ